อีกแล้วทำไมวันนี้ฉันดูอ้วนขึ้นก็ไม่รู้ สงสัยกินเยอะไปหน่อย <laughs> ทำไมฉันอ้วนขึ้นดูอ้วนมีกล้ามเยอะหน่อยๆคงเป็นเพราะฉันกินจุกกันไปหน่อย <laughs> สงสัยฉันกินข้าวตอนดึกมันเลยทำให้ฉันดูอ้วน ฉันคงไม่แม้ใครรัก ฉันอาจจะเป็นไอ้เต้าน่ารัก ก็ได้นะ ฉันอาจจะเป็นคนที่ดูแลให้เธอได้ อีกแล้ว ทำไมวันนี้ฉันดูอ้วนขึ้นก็ไม่รู้ สงสัยจะติดไปได้ อีกแล้วทำไมมีคนที่ทักฉันว่าฉันอ้วนขึ้น ฉันไม่อยากให้ใครทักเพราะฉันดูอ้วนเพราะว่าฉันน่ะไม่อยากความมั่นใจรู้ไหมเพราะว่าฉันไม่อยากให้ใครมาดูถูกฉันเพราะว่าฉันรักตัวเองเห็นตัวเองเป็นคนสวยอะเนาะ ทำยังไงถ้าคนว่าอ้วนก็ไม่รู้สิจะทำยังไง อีกแล้ว ทำไมวันนี้ฉันดูอ้วนขึ้นก็ไม่รู้สงสัยจะเจ็บไปไหน